พระบารมีมากล้นเหลือคณา ปกเกตเกล้าชาวประชาสุขสันต์ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ศาลจังหวัดราชบุรี วันเฉลิมพระชนมพรรษา ทั่วทิศาต่างพร้อมน้อมกราบไหว้ ถวายพระพรแด่แม่ฟ้าไทย บันดาลให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ราชบุรี
สิบสอง สิงหาประชาปิติ เทพอภิบาลองค์ทรงสุขี ชนมายุวันนะพระมี พระแม่นี้ยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรี
สุกฤกษ์เบิกมงคล ล้นสมัย เฉลิมชัยพระพรรษาราชินี ถวายพรอ่อนองค์กษัตรี สดุดีแซ่ซ้องก้องแผ่นดิน ที่ สิบสอง สิงหามาบรรจบ ประชานบน้อมนาถพระทรงอิน พระแม่ฟ้าผองไทยทั่วทั้งสิ้น ทั้งชีวินถวายองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสำนักงานสัสดีจังหวัดราชบุรี ข้าพระพุทธเจ้า ปวงข้าราชการและลูกจ้างสำนักงานการค้าภายในจังหวัดราชบุรี ขอถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานการค้าภายในจังหวัดราชบุรี ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นสยาม ประกาศนามสิริกิติ์พิสิทธิ์ศรี ทรงดับร้อนผ่อนทุกข์ปลุกความดี เป็นแม่ที่พ้องไทยถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดราชบุรี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอธิษฐาน น้อมอัญเชิญคุณพระรัตนตรัย ซึ่งทรงคุณอันประเสริฐยิ่ง และอำนาจสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดพิบาลประทานจตุรพิธพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ให้ทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากทุกข์และภัยผ่านพิบัติ จำเริญทีฆชน ดลสิริสวัสดิ์ พูนเพิ่มพิพัฒน์บารมี พระเกียรติคุณเกริกไกรในปัตภี เป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า เหล่าพสกนิกร ชั่วฟ้าทาตรีตราบนิรันดร์การเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานจัดรูปที่ดินจังหวัดราชบุรี ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท องค์ราชินีนาถชาติสยาม พระชนมิ่งเจ็ดสิบแปดเรืองพระนาม ทุกเขตคามน้อมนบสดุดี ด้วยเดชะบารมีมณีรัตน์ ดลพิพัฒน์พระแม่ฟ้าให้สุขศรี ทศพรองค์เจ้าไตรมณี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและลูกจ้างสำนักงานพาณิชย์จังหวัดราชบุรี
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นมิ่งขวัญและเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของประสบนิกรชาวไทยตราบนานเท่านาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี พทูใดณใต้หล้า มิงามกว่าพระแม่เจ้า พิษเห็นตั้งแต่เยาว์ พระนางเจ้าผ่องโสภา พิสุทธิทั้งในนอก คำกล่าวบอกย่อกำขา ทรงเป็นพระมารดาของไพร่ฟ้าประชาไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า หอการค้าจังหวัดราชบุรี
พระมิ่งแม่ชนนีศรีประเทศ ทรงปกเกตโปรดเกล้าชาวสยาม ทรงส่งเสริมงานฝีมือให้ลือนาม เป็นศาสตร์งามศิลปาชีพไทย สีสีเฉลิมขวัญวันเฉลิม สิริเสริมผ่องผุดพิสุทธิ์ใส ทรงพระเจริญด้วยพระพลานามัย ถวายจตุรพิธพรชัย ทีฆายุโกโหตุ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายวันชัยธีระสัตยกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ข้าราชการ พนักงานและลูกจ้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ขอให้พระองค์สถิตอยู่ในใจของปวงชนชาวไทยทุกคน เพื่อให้บารมีของพระองค์ปกแผ่เป็นกำลังของแผ่นดินตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ อาร์ พี Mansion และภูนับดาวรีสอร์ท
พระมิ่งพระแม่ฟ้ามหาราชินีสิริกิติ์ ทรงสถิตในดวงใจไทยทั่วล่า ทรงห่วงใยใส่ใจชาวประชา พระเมตตายิ่งใหญ่เหนือแผ่นดิน สิบสอง สิงหาเวียนมาบรรจบครบอีกรอบ ขอน้อมนอบแด่องค์พระทรงศรี ขอถวายความจงรักและภักดี พระคู่บุญนฤบดีจักรีไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบูรณ์สิริเวช นายอำเภอเมืองราชบุรี และคณะข้าราชการ เจ้าหน้าที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี อาศิรวาทเจ้าแม่สยาม ผสกทุกเขตขามทั่วล่า เทพไทยอัปสรงาม อัญเชิญสุขเกษมแห่ เฉลิมพระชนแม่ฟ้า แซ่ซ้องสรรเสริญ กลิ่นมะลิหอมไม่ส่าง เปรียบได้อย่างรักของแม่ รักมั่นมิผันแปร คือรักแท้แม่แสนดี ชาวไทยทุกเขตคาม ฉลองยามวันแม่มี ครบ เจ็ดสิบแปด ปี สดุดีถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า โรงเรียนอนุบาลราชบุรี ทีฆายุโกโหตุมหาราชินี ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรี
มนัสน้อมมโนนึกรำลึกแม่ พระคุณแผ่ปกเกล้าชาวไทยผอง อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสนุกครอง เป็นแสงส่องสว่างกลางใจชน แม่เสด็จตามพ่อไปไกลทุกครั้ง ไม่หยุดยั้งท้อแท้แม้ฝ่าฝน แม่ส่งเสริมรายได้ให้ชุมชน ราสุขล้นพอเพียงพอเพิ่มพูน แม่เชิญชวนปลูกป่ารักษาน้ำ ฝนพรมพำน้ำเพิ่มไม่เสื่อมสูญ เกษตรรุ่งเร่งผลิตคิดค่าคูณ สร้างเสริมศูนย์ศิลปะประจำวัน แม่ห่วงใยไทยทุกคนบนพื้นที่ แม่มากมีน้ำพระทัยไพศาลสรร พระคุณแม่เปี่ยมล้นจนอนันต์ ชนทุกชั้นแซ่ซ้องสดุดี สิบสอง สิงหาประชาปิติ เทพอภิบาลองค์ทรงสุขี ชนมายุวรรณะพละมี พระแม่นี้ยืนยง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทหัวช้างเอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด